อ่ะตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้าเพชรสุขุมวิทนะครับ
เออมานะ
พี่อั๋นสุขุมวิทแล้วก็จ่ายารวมถึงทีมงานสตาฟด้วยโอ้โหเห็นเนื้อตัวแล้วนี่ตกใจนะเนื้อตัวดีมาก
ไปทางนู้นเจไปทางนู้น
เออครับเดี๋ยวไปถามน้องก่อนเลยว่าไฟนี้เนี่ยเตรียมตัวยังไงบ้างก่อนจะเจอสองคม
ลงมายืนไปทางนู้น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เพชรสุขุมวิทนะใช้สีเสื้อบอยบางนา
ครับ
นะครับโอ้เนื้อตัวดีมากนี่ซ้อมมานานขนาดไหนครับ
ซ้อมเป็นเดือนแล้วครับรายการมีตั้งแต่วันที่สิบเก้าแล้วก็เขาเลื่อนมาจนวันที่สิบครับผม
อืมก็คือรายการเนี่ยขยับมา
ขยับมาครับ
นะครับซ้อมมาตลอด
ซ้อมมาตลอดครับ
เป็นเดือนเลย ร่างกายตอนนี้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เกินร้อยครับ
เต็มที่อยู่แล้วแหละนะเพราะว่าเร่งเต็มที่เลย
ครับผม
เมื่อกี้พี่แอบเห็นเราเนี่ยมีอาวุธเสริมก็คือหมัดต่อยดีขึ้น
ครับก็มีหมัดเสริม
อ่าใครใครทวนให้ใครเป็นเทรนเนอร์ดูแลเราเรื่องต่อยหมัด
ก็จนะครับ
จานะ
อ่า
จันทูลช่วยสอนครับ
อาจารย์นะอาจารย์ทูลช่วยสอนแล้วใครเป็นผู้ลงนวมครับ
เพชรวสอนครับผม
โอ้โห ลงกับของยาวเลย
ครับผม
จะเรารู้ไหมว่าสองคมเนี่ยเขาเป็นมวยที่ต่อยหมัดฟันศอกดี
รู้ครับ
อ่ามวยทรงนี้เป็นไงครับ
ก็ผมเจอมวยคมมาเยอะแล้วครับ
อืม
วันนี้ก็ไม่กลัวครับผม
แต่ก็ไม่ประมาท
ครับผมไม่ประมาทครับ
อ่าเพชรว่าสอนสอนอะไรบ้างเพราะว่าเขาต่อยกับสองคมมารอบหนึ่งแล้ว
ครับ
เพชรวสอนไม่สอนอะไรเลยครับ
เฮ้ยจริงเหรอไม่บอกอะไรเหรอบอกว่ามีทริคเล็กๆไม่พูดเลยเลย
ไม่มีทริคครับ
สัมภาษณ์อยู่ครับ
อ๋อแต่ว่าลงนวมให้ปั้มให้
ครับ
ป้ามให้ลงนวมให้ครับ
ครับ ครับลูกพี่
เออเพราะว่าเพชรวสอนเนี่ยเขาต่อยกับสองคมมาแล้ว
ลูกพี่ขอบคุณครับ
วันนั้นเขาชนะน็อกสองคมมา
ครับ
นะครับ สองคมก็บอกว่าถ้าเขาชนะเราได้เขาอยากจะเจอเพชรวสอนอีกรอบ ฉะนั้นแล้วจะให้ไม่ให้เขาผ่านแน่นอน
ไม่ให้ไม่ให้ผ่านครับ
เออร่างกายดูดีน้ำหนักเหรอครับไฟนี้ต่อยร้อยสามเอ็ด
ร้อยสามสิบครับ
พิกัดนี้เป็นไงบ้าง
โอเคครับไม่มากไม่เกินครับ
อืมก็คือเป็นน้ำหนักที่สบาย
ครับผม
ทำทำทั้งหมดประมาณกี่โล
สี่โลครับ
สี่โลก็ถือว่าปกติ
ครับผม
สามโลสี่โล
ครับผม
ก็ไม่ต้องอดข้าวด้วยกินอิ่มนอนหลับ
ครับ ครับผม
เห็นว่าพี่อั๋นเนี่ยจะพาบำรุงของดีๆทั้งนั้นเลย
ดูนี่เหงื่อเป็นเม็ด เดี๋ยวไก่ดำแล้ว
กินอะไรบ้าง
แบรนด์นมไข่ เว ไก่ดำ
โอ้
ลังนก
เฮ้ยนี่กินดีกับลูกพี่อั๋นอีกนะเนี่ย เออ
ยาบำรุงเอโมวิตมีทุกอย่าง
อุ้ยทุกอย่างเลยเหรอ
ครับ
ดูโตขึ้นนะ
ขึ้นครับเดี๋ยวนี้โต
ตั้งใจตั้งใจขึ้นเยอะเลย
แล้วมันตั้งใจมากนะ ออกทีวีสีอย่าอย่าอย่าตื่นเต้นบอกอย่า
ปริญญาปริญญาปีสามแล้ว
อืม ตอนนี้เรียนด้วย
เรียนด้วยครับปริญญาปีสามแล้ว
เรียนเรียนที่ไหนครับ
รามครับมรามครับ
รามครับ
อ๋อคณะอะไรน้อง
ศึกษาศาสตร์ครับ
เรียนศึกษาศาสตร์จบมาเป็นครู
ใช่ครับครูพละครับ
ครูพละเออไม่ธรรมดา
ครูพละ ลูกพี่ลูกพี่ยาดูแลดี
ครับจ่ายาครับ
คอยคุมอย่างเดียว
มุมมองจ่ายาไปเนี่ยคิดว่ายากไหมเจอสองคมเขามีหมัดมีศอกนะ
ไม่ยาก ไม่กลัว เราก็แก้ไปแล้ว
เออ
แล้วอยู่ที่ใจเขาอย่าอย่าไปตื่นเต้น
ครับ
พอเพิ่งออกทีวีสีครั้งแรกเราอย่าตื่นเต้นบอกเขา
อืมต่อยช่องเจ็ดครั้งแรกด้วย
เรา
ครั้งแรกในชีวิตเขา
เออครั้งแรกอย่าไปสนใจอะไรงั้นนะ
ครับ
อยู่ที่หัวใจอย่างเดียว
เออความรู้สึกเป็นไงต่อยช่องเจ็ดครั้งแรกน้องชาย
ก็ตื่นเต้นครับเป็นความ ตั้งแต่เด็กครับมวยดูช่องเจ็ดก็เห็นก็เปิดมวยมาก็เจอช่องเจ็ดนี่แหละครับ
ก็คือเป็นความใฝ่ฝันเรา
ครับผม
ก็อยากจะขึ้นเวทีช่องเจ็ดสักครั้งก็
ครับผม
ครั้งนี้ได้แล้ว
อ่า
ได้แล้วครับ
มีโอกาสดุเดือดไหม
มีครับผม ถ้าไม่พ้นคู่พี่เสกสรรครับ
เออก็สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเสกสรรกุหลาบดำดุเดือดแล้ว
ครับผม
ครั้งนี้สองคมกับเพชรสุขุมวิทก็ต้องเอาเหมือนกัน
เมื่อกี้โกน้อยโทรเข้ามา
ครับที่แปดว่าไงครับ
ครับพี่อัน
เขาดูอยู่โกบอกว่าใจพี่กับใจน้อง
อืม
คือมวยอะไรก็ไม่ว่า
พรุ่งนี้เล่นดิ นี่ผมอยู่ค่ายมวยดู
ตัดสินคือเราแพ้คือแพ้ชนะคือชนะ
ทำอยู่
ขอให้มันเที่ยงตรงอย่างเดียวเราทำมวยไปสู้ไม่ต้องกลัวค่ายนี้ไม่ต้องสืบเด็กผมเนี่ยถ้าไม่ดีเนี่ยผมไม่ปล่อยออกไปแน่
ครับ อืม
อันนี้เนี่ยก็มั่นใจได้เลยว่าเด็กคนนี้เนี่ยเขามีระเบียบมีวินัย คือไม่ต้องไปห่วงเรื่องการฟิตซ้อมเขามั่นใจได้ว่าค่ายผมเนี่ย
อืม
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับคือ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่บนเวทีแล้ว
บอยบางนาเขาก็ช่วยพี่เจี๊ยบเขาก็ช่วยจ่ายาเขาก็ช่วย
ครับ
ก็
พรุ่งนี้ดิ
ทุกคน ที่ผมเคารพนับถือเขาช่วยผมตลอด
ช่วยกันสนับสนุนหมดเลย
ทุกคนสนับสนุนหมดคือร้องอะไรไปติดหมด
อัดฉีดตอนเนี้ยพี่อั๋นประมาณเท่าไหร่แล้วเพชรสุขุมวิทเนี่ย
คือบอยบางนาเนี่ยเขามีให้อยู่แล้วถ้าชนะน็อกเนี่ยเขาก็มีสามสี่หมื่นเขาก็มีให้อยู่แล้วเพราะเขาได้กับบอยบางนาลูกรักเขา
ครับ ครับ
ลูกรักบอยบางนาเขาเพราะผมยกให้เขาแล้วนี่คือผมไม่มีสิทธิ์
อืม
คือเราก็คอยดูแลแหละเพชรวสอนเนี่ยเขาก็ดูแลเพราะใช้ชีวิตเพื่อบอยบางนาบอยบางนาดูแลดีมากๆสุดยอด ก็มีนักไอวอจักรวุฒิ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ครับ
อยู่ในทีมงานเดียวกันนะอู๊ดหมาน้อยอุดร
เช็คให้
ช่วยกันเชียร์ช่วยกันสนับสนุน
โอเคนะครับที่แปด
ชุดนี้คือเขา รักผมอ่ะ
โหนี่ถ้าชนะมาเนี่ยต้องมีเหยียบแสนนะ
ครับผมครับผมพรุ่งนี้เจอกัน
มีแน่ครับ
โอ
ชุดนี้เขา
้
คือของเราทำมวยออกไปเนี่ยไปสู้ทุกตัว
ครับพี่อั๋น
ไม่มีอ่อนเนื้อหรือว่าอะไรนมอะไรเนี่ยเราบำรุง
คือของบำรุงมันพร้อมอ่ะ
คือ
กินอิ่มนอนหลับ
ไม่แพ้ค่ายใหญ่อ่ะคือเราค่ายเล็กก็จริงคือบ้านเราเราไม่ได้เป็นค่ายเราทำเหมือนครอบครัวบ้านเราคือทุกคนเนี่ยผมรักทุกคนเท่ากันเสมอกันทุกคนได้กินอะไรต้องได้กินเหมือนกันหมด
ครับ ครับ ครับ
ไม่ต้องกลัวค่ายนี้ออกไปพันเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมผมว่าเห็นผลงานช่วงหลังนี่ค่ายเรานี่ชนะเป็นว่าเล่นเลยเพชรวสอนอย่างงี้
ชนะเลยครับ
ก็ได้ไปอยู่เฮีย
ใช่ไหม
นั้นเขาเขาเริ่มกลับตัวกลับใจเขาคิดได้แล้ว
ชุนเนี่ยละ ก็ได้ไปอยู่เฮียชุนเนี่ยละ
ครับ
เขาคงไม่ไปไหนแล้วก็จะอยู่กับ
ทีมงาน
ทางทีมงานเกียรติเพชรเขาก็ยกให้บอยบางนาเขาเป็นคนดูแลเรื่องรายการอะไร
ครับ ครับ
ผมมีหน้าที่อย่างเดียวคือทำมวยให้แข็งแรงออกไป
อืม
คือจะทำอะไรก็แล้วแต่มวยผมต้องแข็งแรงออกไปเนี่ย
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าใครมาขออะไรนะ
ให้เขาว่าลูกพี่ผมอะไรผ่านลูกพี่ได้เลยผ่าน
ต้อง
อ่าผ่าน
จ่ายาได้เลย
หาผู้จัดการ
จ่ายยาได้เลย
ทุกอย่าง
เพราะว่าไปบอยบางนาบอกว่าคุยกับผู้จัดการเอง
ครับ
ผ่านพี่ยาครับ
ว่าบางทีเขามาขอมวยบอกว่าเฮ้ย เฮียชุนก็จะมาขอโอ้ยผมจะยาตัดสินใจบอกว่าไม่เอาหรอกผมต้องถามเฮียชุนก่อนแต่มวยผมต่อยทุกศึกเว้นศึกเดียว
ครับ อืม ก็ก็คือตอนเนี้ยกลับมาภาคนี้นะคือก็ชนะไปสองแล้ว
ครับ
มีเพชรวสอนกับเพชรเพชรลุง
เพชรลุงเพชรลุงศิษย์นายกไก่
เป็นลูก
ครับ
ก็เริ่มจะขยับขยายเริ่มดีขึ้นแล้ว
ที่เป็นรายที่สาม
เป็นรายที่สามแล้วก็ติดตามฝ่ายพิฆาต
เห็น
ฝ่ายพิฆาตสิบเจ็ด
ครับ
วันที่สิบเจ็ด
อืม
ก็เด็กซ้อมดีอะไรดี
ครับ
ก็กุมารดำชอบอยู่แล้วเนี่ยตัวนี้เนี่ยขวัญใจกุมารดำมวยสร้างกุมารดำเขาแล้วสนับสนุนเขาเชียร์อยู่ตลอดก็
อ่ามวยสร้างผมเลย <laughs> ครับ
ขอบคุณมากๆครับ
พี่อั๋นเห็นว่ามีมวยมาอีกหลายคนเลยที่ค่ายมีใครบ้างพี่
เยอะเยอะเยอะก็มีเนี่ย
ยอดมนุษย์
ยอดมนุษย์แล้วก็
เพชรซาอุ
เพชรซาอู มาหลายคนแล้วเดี๋ยวจะมาอีกสี่ห้าคนแต่ผม
ครับ
ตอนนี้โควิดเขาเริ่มจะให้ต่อยแล้วเราก็ให้เด็กกลับมาละเพราะพวกเบิกบานเนี่ยตอนนี้เป็นทหาร
ครับ อืม
อีกหลายหลายคนเขาก็อยากจะมาว่ามันโควิดไม่ให้อยู่เยอะ
ครับ ครับ
เด็กทุกคนฉีดวัคซีนหมดทุกคนแล้วครับไม่ต้องห่วงฉีดไข้หวัดใหญ่วัคซีนเรียบร้อยวันโคน
ครับ ที่ที่ยืนอย่างเงี้ยฉีดหมดแล้วนะครับ
ฉีดหมดแล้วครับ
กินมาแล้ว
ของผมนี่สามไปแล้ว
ฉีดหมดแล้ว ครับ
สามแล้วเหรอ
ไม่ต้องกลัว
สามแล้ว
ที่เหลือแค่สองแอตตาพอแล้ว
นี่ฉีดเรียบร้อยทุกอย่างฉีดยาบำรุงบำรุง
ครับ
ก่อนจะต่อยนี่ต้องรองพื้นฉีดยาบำรุงก่อนนะครับ
พร้อมรบนะฮะ
พร้อมรบ
พี่อั๋นความมั่นใจตรงนี้เป็นยังไงบ้างกับเพชรสุขุมวิทวันอาทิตย์เนี่ยครับ
ก็มั่นใจมากๆ เพราะลูกพี่ยาบอกว่าถ้ามวยออกไปไม่แข็งแรงเนี่ยผมโดนก่อนเลยคนแรกเพราะแกก็เข้ามาดูแล เด็กตลอดค่ายผมไม่ต้องกลัวครับจ่ายยาการันตีได้อ่านตลอดครับ
ไม่มีเรื่องล้มเล่มไม่มี
ครับสบายใจได้
เรื่องจริงสบายใจได้เรื่องจริง
ถือหางเราเนี่ยสบายใจเลย
สบายใจเรื่องล้มเรื่องอ้องแองอะไรไม่มีแน่ค่ายผมไม่มีทรยศต่ออาชีพมวยแน่นอน
แล้วถ้าถ้าถ้ามวยเราไม่สมบูรณ์เราไม่ปล่อยไป
ครับผมอ่ะน้องชาย อยากจะบอกอะไรแฟนๆบ้างวันอาทิตย์นี้แล้วครับ
ฝากเชียร์ด้วยครับช่องเจ็ดนี้ทำเต็มที่แน่นอนครับ
ไม่ทำให้ผิดหวัง
ครับ
ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนครับช่องเจ็ดนี้
อ่าแข็งแรงมากเลย ครับผม สามไฟต์หลังนี่เป็นไงบ้าง
ชนะสองแพ้หนึ่งครับ
อ่าชนะใครสองไฟต์
ชนะฤทธิเดชอาชาคิดแล้วก็แพ้ยอดธงไทยครับ
อ่า แพ้ยอดตองไทยโอ้
ไอ้ยอดทองไทยมา
สะดุด
โหนี่
ทีเดียว
สะดุดไว้เดียวครับ
เออแพ้พี่ยอดตองไทยชกยากเนาะ
สะดุด
โอ้มันยาก
เอออ่ะก็ติดตามได้ครับวันอาทิตย์นี้เจอกับสองคมดูแล้วสภาพร่างกายดีจริงๆครับสำหรับเพชรสุขุมวิทครับ
เป็นเม็ดเลยไหม